ตันมา
เดี๋ยว สตาร์ทตรงไหนเนี่ย
มันมีดูดไงดูดสตาร์ท
เออไง skill สอง stun ไงเออ นั่นแหละ
อ่าถ้างั้นดูสตาร์ทใช่ไหมได้
<laughs>
อย่าเลยด่ามิ้นอย่าเลยอันนั้นไม่ได้สตาร์ท
ตันไงเสกไงจับ
น้องมินอย่าเล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นอ่ะ นี่ไงสตันโอ้
คิดว่าทีมเราน่าจะเละอีกแล้ว
ไม่น่าเหลือ ไม่น่าเหลือ
เดี๋ยวว่าวอยู่
เห็นอ่ะอันน่ารักอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันละปวดใจปวดใจน่ารักอ่ะ
อันน่ารักอ่ะ
ไม่เป็นไร
สุดยอด
อันน่ารักกับน่า
อานะเดี๋ยวพี่จัดการเอง
บอกเลย
กว่ามือของจะออก
ตานี้
เออแมงดาตัวนี้ขอรีได้ไหม
โอ้โหเธอเล่นได้อยู่
อย่างเงี้ย
บ่นเล็กหนา
จริง
อื้อ บ่นอะไร
ใช่บ่นแรงหนาใช่
โดดข้ามก็ได้ โดดข้ามก็ได้
เนี่ยขึ้นมาใหม่ก็ได้ปะ
บายบาย
แล้วกูลงไม่ได้โอ้โหห้าวิสี่วิสามวิไอชิบหาย
เก่งน้อง
ทุบ
ได้ข่าวว่าคนเล่นเดโวเล่นไม่เป็น
เออ
อ้าวคนเรา
ชิบ
ได้ข่าวว่าแต่แรกเมื่อกี้ไง
มันทุบโดน
ชิบหายแล้วคลิป
แล้วบือนาน
นี่เดโวอ่ะตอนนั้นเคยออกขวดมานามาประมาณยี่สิบอันอ่ะ
อ๋อแล้วว่าแสงอะไร
ออกเฮียอะไรล่ะ
แล้วตอนนั้นจำไม่ได้พี่หมีที่ผมเล่นเดี๋ยวผมออกขวดมานามาเต็มตัว
ไม่รู้ พี่จำได้ว่าเดโวเดียวคือมึงมึงฉุดกูสามตัวไปฝั่งโน้นอ่ะพี่เกอ
ฮุกร้อยเปอร์อ่ะ
อ่าเคยเคยฮุบได้ป่ะโดนเขาฮุบแล้วฮุบเพื่อนไปอีกสามคนอ่ะ
แม่ง โคตรเฮียเลย
ทำหาที่ไหน
โอ้ยแม่งเอ้ย
เล่นมาไม่เคยเจอมึงเฮียเท่านี้ละ
ไม่ถึง นะมันสั้นเหลือเกิน
เอาเอาพี่จะยืนดู รู้จัก
ฮุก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  บายบาย ฮุกฮุก
เอาแล้วพี่หมิงไปหลับเลยนอนอย่างนั้นอ่ะ
คืออะไรวะมันคือฟักใช่ไหม มันคือฟัก
อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาสิเอาสิเอาสิ
ไอ้กูเลย
เอาชิบหาย ไม่เขามีตันว่ะ โอ้ได้เว้ย
อะไร
เฮ้ยกลับมากลับมาเอากลับมา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอากลับข้ามมาดิ นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ฟักฟัก the fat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 
โอ้เจ็บ
เอาไว้เอาไว้เดโวมันมันเก่งไว้เดโวมันโหดเว้ย
ไหนบอกไม่เป็นไง
บอกว่าไม่เป็นก็ไม่เป็นสิพี่
เอาไว้
โอ้ย the fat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 
มันไปไม่ได้
ว่าข้างหลังนะ
the fat the fat I am the fat
เฮ้ย
อ้าวเอาชิบหาย เอาไปตายสองอีก the fat
สตาร์ทตอนนั้นน่ะเอา
มันยืนบังกันนะพี่จะเอาอะไรได้อะ
ก็ถึงบอกไงว่า
the fat
ไม่นัดกันอะไรกูเลย
the fat the fat อ้าวชิบหายกูละ
เอาวิ่ง
ช่วยเขาด้วย
วิ่งมาวิ่งมา
วิ่งมาวิ่งมา
โอ้
วิ่งมาหาด็อกเตอร์เร็ว ด็อกเตอร์บอก ใจเย็น
The fat
เย็นสตาร์ท แม่ง
the fat
มึงไปไหนมึงมาอีกตัวดิ เออดีมากกูกลับบ้านแล้ว
I am the behemoth
น่ะมึงจะ มึงเอาเหรอตีแม่งเลย
I am the behemoth I am the behemoth <laughs> เอาชิบหายโดนโดน
ตีแน่ โดดไปไหน
ช่วยช่วยไปช่วยเขา ตีขอตีเที่ยวอืออะไรครับอะไรครับท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว The Fat The Fat
กลับไม่ได้ผิดทาง
ไม่ทันว่ะ ผมนี่ skill สามรอเลย
รู้ที่กันมันรู้ที่กันหมดแล้ว ไม่ ดึงไม่ได้แล้ว โอ๊ะ
เอาเอาโดนนี่โดน
เอาชิบหาย
งัดขึ้นได้แล้ว
I am the Fat
อ่ะตี
อ้าว
อ่ะเอาตัวนี้มาแทนก็ได้มา
ไปไป
อือ
ไปไป
I am the potato I am the Strawberry The Fat เอาชิบหายโดน
ปล่อยปล่อยปล่อยไปไม่เสียสละชัยชนะมันไม่เกิด
เดี๋ยว เดี๋ยวใครสตันดักทางพี่
เสียสละมันชัยชนะไม่เกิดพี่หมิง
พี่
เออใช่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 เลยครับนั่นแหละนะ
เมื่อกี้พี่กำลังจะยิงสองงัดข้ามกำแพงมาให้กระตันดักหน้าพี่
I am the the behemoth
เออ
เงียบแม่
ว้าว
ผมนี่ skill สอง skill สามรอเลยอะ
โอ้ไม่กักด้วย
อุ้ย I am the fat I am the fat the fat the fat เอาดิ
ตั้งผมแล้วกัน โอ้ย
อ้าวไม่ตายด้วยเฮ้ย
ทีเดียว
I am the behemoth <laughs> I am the behemoth
ตัวตัว
อ้าวแม่งวัวเหรอ
เมื่อกี้ใครกระทืบกูวะ
ไม่มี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 
นี่แหละ
The fat the fat the fat the fat
คือคือคือรู้สึกมึงสตันพร้อมกันหมดเลย
I am the fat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  I fat ตายแล้ว the fat ตายแล้ว the fat the แมงมุม the Spider-Man the the Marvel
ว้ามาห้าก็ตบเรียบแล้ว
the Civil War the Iron Man
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> มาหมดอะ
ได้ข่าวมึงคนละค่ายกัน
ค่ายเดียวกันไง Spider-Man นั่นไง
เออแฟดกับ
เอ้ยมาแรมเหรอแรมเหรอ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ได้ข่าวว่าตัวปลอม
โอ้
นำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว The The Behemoth
อ้ายมันโหดโอ้ยเดโวเนี่ย
โคตรทีม บอกเลยว่าต่างจากตามเมื่อกี้
ฮะตามเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ
<laughs> ตามเมื่อกี้แม่ง
เดี๋ยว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 
The Fat The
ขึ้นแป๊บ
The
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ขึ้นแป๊บนี่คืออะไรขึ้นไปไหน
มีอะไรเหรอ
ที่ที่
ขึ้นแป๊บ ขึ้นบ้านไง
ขึ้นบ้าน
<laughs> ขึ้นแป๊บ
บ้านไหน
ตกใจนึกว่าขึ้นอะไรแม่ง
ปกติปกติเขาโถส้วมมาวางอะไรโถกระโถนมาวางบนเก้าอี้แล้วก็ขี้ไปด้วยเล่นไปด้วยไม่ใช่เหรอ
โหนไม่ใช่เอง
บ่อน้ำเนี่ย อะไรอ่ะ
อ๋อพี่เข้าใจพี่เองพี่ขอโทษ
อ่ะแล้วจะพอทำไม
มันจะพอทำ
นี่ <laughs> เออ I am the
พี่อ่ะ
กัปตันอเมริกา
เฮ้
โธ่
เอาไง ไหม
เอาไม่เป็นไรกูดึงผ่านอันนี้ก็ได้
I am the โอ้ยโต
ประชาชนด้วยไอ้เนี่ย
นั่นดิ
ไอ้
ไม่ใช่ผมตันไงผมสตันดักทางไง
เนี่ยสตันทีนึงเดี๋ยวพวกมันตายเนี่ยไอ้สตันให้หน่อย
สตาร์ทดิ
สตันให้หน่อย
แป๊บแป๊บหนึ่ง
ตาม ตามเร็ว
ไอ้ เอ้ย
I am the fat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  ไม่ไป the fat
เอา
เอาลากไส้
ไอ้รอล้าอะสตัน
สามวิสองวิหนึ่งวิ The fat
ทำไมนัททำแบบนี้อะนัท นัททำไมนัทเป็นคนแบบนี้ ช่วยหน่อยดิ
The fat
รวมพี่ไม่ใช่ละร้านนี่แหละ
เอา
งัดมันมา
ไอ้ทันนะเอา
ทำไรกันอะ I am the behemoth I am the behemoth I am I am the behemoth อ้าวกูตาย
นัทขึ้นมานัทเออดีมากเออดีมาก
นั่นแหละ
ปรับไหมพี่
เดี๋ยว อะไรอะไรลบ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมนี่อยาก The Fat มาก
ตันไอ้สตันเร็วสตันก่อนสตันจะได้มุดได้ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว The Fat
เอาไม่ลืม
The Fat วิ่ง The Fat วิ่ง
No
งั้นกัดเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันมีบิงเหมือนกันวะ
ตายดิ
กูล่ะชิบหายเอารอด รอดได้ไง
เขียนดิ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 
เอาสิเอามันสิ
เออได้ข่าวว่า อุ้ย
เอาเฮ้ยรอดด้วยเฮ้ย
ว่าไงว่าไงยังมีคนหิวไหมจะมีคนหิวไหม
I am the fat
เอาครับ
I am the fat
เอ้า
โอ้ชิบหาย I am the fat
ยาวก่อน
หนึ่ง I am the fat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 
เออพี่อยากจะบอกว่านัดพี่เริ่มเกลียดเองขึ้นมาทันทีไงไม่รู้
อะไร
เอ้ยตัวอื่นมีไม่เอามาเอาตัวที่ไม่ได้อันติใส่
เอ้ยคนมันกำลังเคิร์ฟไง
จะไม่กดอันติใส่ใครละแม่งเอ้ย แต่ปั๊บมึงปุ๊บปักปุ๊บปักนะตาย
ดูนะ ดูนะ
เอาเลยเอาเลยเลย ตามตาม
น่ะมันไปนู่นแล้วน่ะ
ไม่ไหว ไปแล้ว The Fat The Fat The Fat
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็น เห็นโคเด็กจากใคร
อะไรพี่
โคเด็กใครโคเด็ก
โอเด็ก
น้องมิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มีโคเด็กเดี๋ยว
โปโปน้องโปน้องโปน้องแสงโปว่า
โป ดูดูดูโปรดูโปรดูดูดูโปรโอ้ยชิบหายกูโดนอีกแล้ว สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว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 
<laughs> บอกแล้วว่าดูดูดู ดูดีๆ
โดนหนักหลังนิดนึงว่าไงว่าไงยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
นี่ จุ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 
วะขาดอีกเก้าร้อยโอเค เฮ้ยแสงโคเด็กใครวะเมื่อกี้
แสงไงนะมาแล้วไอ้ The Fat The Fat
ปล่อยไปไปไปปล่อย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 ไป
The Fat The Fat The Fat
คือน่าสนน่าสน
The Fat ตี The Fat ตี
แล้ว
ตี The Fat ตี
เอ้ย
ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่ผมโดนตีโดนตีเนี่ยผมมันยังกลับมาช่วยฉันด้วยเหรอ
แอนด์แฟตตีตี
โอ้
โอ้มัน
ดูของทุกคนที่ออกอะไรกันบ้างดูดิ
อ่าก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ See you again next day.
โอ้
Bye bye.
ไอ้ด้านด้านบนนี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยดูดิ
I'll face myself to cross out what I become. Erase myself and let go of what I've done.